ตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมตัวนายเจษฎาหรือว่าเพชรคูคตอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญามีนบุรีในข้อหาฉ้อโกงโดยทุจริตและโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยสามารถจับกุมได้ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เสียหายเดินทางเข้าร้องทุกข์ที่สน.คันนายาวว่าถูกคนร้ายอ้างชื่อใช้บัญชีแอปพลิเคชันไลน์ประกาศและหลอกให้ผู้เสียหายสั่งซื้อน้ำมันพืชในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านผู้เสียหายสนใจสั่งซื้อไปเป็นจำนวนมากก่อนจะโอนเงินชำระค่าสินค้าเข้าบัญชีธนาคารให้กับนายเจษฎาหลังจากที่ผู้เสียหายโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อส่งมอบสินค้าตามสั่งทราบจากเพื่อนบ้านได้รับแจ้งว่าเข้ามาในแจ้งไลน์กลุ่มของหมู่บ้านว่าผู้ใช้บัญชีรายดังกล่าวนั้นเป็นคนร้ายได้แอบอ้างนำข้อมูลบ้านเลขที่ของเพื่อนบ้านไปใช้หลอกขายสินค้าจึงทราบว่าตัวเองนั้นถูกหลอกเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนบ้านและประชาชนอีกหลายรายหลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อของคนร้ายรายนี้ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลกล่าวว่าปัจจุบันมิจฉาชีพมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากมายหลายรูปแบบขอให้ประชาชนโปรดใช้สติในการใช้ชีวิตในสังคมอย่าหลงกลเชื่อกลโกงต่างๆของมิจฉาชีพซึ่งมีอยู่มากมายอีกทั้งยังแจ้งเตือนให้ระมัดระวังการถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าอย่าให้บัญชีธนาคารหรือว่าเปิดบัญชีให้กับบุคคลอื่นนำไปใช้เด็ดขาดเพราะว่าอาจจะเป็นช่องทางให้คนร้ายนำบัญชีไปใช้ในการก่ออาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อประชาชน